ซิงหนองสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็น หยุดแล้วต้องเที่ยวในวันที่ แปด สิงหาคมนะครับ เรามาอยู่ไกลถึง ฉะเชิงเทรา คนเยอะมากนะ ก็เดี๋ยว ดูกันว่าเรามาทำอะไรเห็นรั้วน่าจะรู้แล้ว ไปดูปุ๊บโอ้มาถึงแล้ว วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับ หรือวัดหลวงพ่อโสธรนั่นเองโว้ คนเยอะมาก เยอะเยอะสุดๆนี่ โอ้โห ไปไปไป ไปทำบุญกันเถอะ ทุกคน ว้าว <laughs> แม่บ้านของเรานะครับ คนเยอะมาก เยอะจริงๆ อันนี้ก็มากันทางครอบครัวนะครับ อ่า อันนี้ก็คือบรรยากาศภายนอก โอ้ เยอะจนล้น ไป คนชอบมาทำบุญบ้ายทำบุญปีใหม่ ก็ออกมาเดิน รอบนอก ใช่อากาศไม่ร้อนหรอก เก็บตกบรรยากาศวันอาทิตย์ แรกของปี นี้ อ่านี่ครับ เราจะไปจุดชมวิวแม่น้ำบางปะกง ให้อาหารปลาให้อาหารนก นี่ฮะบรรยากาศสบายสบายให้อาหารมาสิ ฮัลโหล
นี่ ที่ลงเจพ่อชอบ
อ๋อนี่ลงเจนะครับ อ่า ตอนนี้บรรยากาศแล้วนั่นคือแม่น้ำ บางปะกง เออ จ้า มากับครอบครัวและหลาน <laughs> ไปให้อาหารปลากัน เถอะ ว้าว มีฝั่งโน้น แล้วก็มีฝั่งโน้น อืม
อยู่ไกลๆไม่
อืม โอ้ นั่นน่ะตอนนั้นที่กินกินข้าวร้านโน้นอ่ะ ร้านริมนั้นน่ะ ริมนู้นน่ะนู่นนู่นร้านโน้นอ่ะ จำชื่อร้านไม่ได้แล้ว
อย่าดื้อนะสอง
เออไม่ช่วยเอ้ย
ปลามามากินอาหาร
ก็งงอะไรก็ในน้ำมีปลาปะ ตลกปะเนี่ย
ตัวเล็กมาก อย่ายืนตรงนี้สิ
เออจับถุงดีๆเดี๋ยวถุงร่วง
โยนไป แล้วคนก็จะตกไปด้วยไหม เมก้า เมก้ามาถึงเมก้าไม่ต้องกระดกผมไปขนาดนั้น
เราก็มาให้อาหารปลาที่ ลำน้ำบางปะกงกันนะครับ นี่บรรยากาศสุดท้ายให้ดูแล้วล่ะ ไปกลับบ้าน